สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 นะครับ พฤษภาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับผมก็เป็นช่วงของต้นสัปดาห์นะครับของเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับ ก็ช่วงเวลานี้นะครับก็หลายหลายท่านก็คง ระมัดระวังเรื่องของโรคระบาดโควิดนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับผมก็ขอเป็นห่วงเป็นใยทุกๆท่านนะครับเวลาเดินทางไปทำงานหรือจะเดินทางไปทำภารกิจต่างๆนะครับก็ขอเป็นห่วงด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังแล้วก็หา แมสปิดปากเอาไว้นะครับเพราะตอนนี้เรื่องของกฎหมายเนี่ยถ้าไม่มีแมสปิดปากก็ต้องระวังเรื่องของการโดนปรับนะครับแล้วก็มีเจลล้างมือติดตัวด้วยก็จะดีนะครับยังไงก็ขอเป็นห่วงด้วยแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขอทุกท่านอดทนอดกลั้นกับปัญหาที่มีอยู่ทุกอย่างมันต้องฟันฝ่าอุปสรรคไปจนได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับก่อนอื่นก่อนใดก็ขอสวัสดีนะครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามผลงานผมมาโดยตลอดนะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์ภาพรวมนะครับของผู้ที่เกิดราศีนะครับราศีผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด4กลุ่มนะครับ ใน1กลุ่มจะมีทั้งหมด3ราศี นะครับว่า ในแต่ละกลุ่มจะมีเรื่องเด่นอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเป็นไปได้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือไม่ก็พิมพ์ทักทายเข้ามาได้ว่าคุณเกิดราศีอะไรนะครับราศีอะไรนะฮะแล้วก็ช่วยไปกด แชร์ไปดังกลุ่มต่างๆหรือก็หน้าวอตัวเองก็ได้นะครับขอเป็นกำลังใจสักนิดหนึ่งนะครับคนเราเนี่ยสำคัญส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ สภาวะจิตใจนะครับหรือกำลังใจของตัวเราคนเราอย่าทำให้ตัวเองท้อแท้มากนะครับเพราะว่าการที่เราท้อแท้เนี่ยชีวิตจะอยู่ลำบากนะครับต่อให้ยังไงก็แล้วแต่เราต้องมองบวกนะครับชีวิตจะออกมาดีนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ต้องยืนอยู่ความเป็นจริงแล้วก็ยืนอยู่ในจุดที่มีเหตุและมีผลนั่นเองนะครับดวงชะตาเนี่ยนะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้เป็นทุกอย่างของชีวิตเรานะครับดวงชะตาเนี่ย เป็นแค่สัดส่วนไม่เกิน 10% ของชีวิตเราแต่ตัวเราเนี่ยจะอยู่ราวๆ 70-90% ในการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตนะครับถ้าเราเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองมีความรู้พอในสิ่งที่เราจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง ตัวกำหนดสูงสุดก็คือความคิดของเรานะครับถ้าเราอยู่ในจุดที่มีเหตุผลและยืนอยู่ในสิ่งที่มี เขาเรียกว่าสติปัญญาในสิ่งที่เราคิดเอาไว้และไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้ทุกผู้อื่นเดือดร้อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะฮะก็มันอยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ตัวเราเป็นเกณฑ์นะครับอยู่ที่เราอยู่ประมาณ 70-90% เพราะบางคนเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวเองก็จะเชื่ออยู่ราวๆ 90% เลยแต่ดวงเนี่ยอาจจะบอกว่าไม่เกี่ยวเลยก็ไม่ใช่นะครับอาจจะอยู่ราวๆไม่เกิน 10% บวกลบนิดหน่อยนะครับเพราะว่าบางครั้งบางโอกาสดวงก็มี องค์ประกอบนะครับองค์ประกอบนะฮะตรงนี้นะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าดวงจะมีอิทธิพลต่อชีวิตเราทั้งหมดไม่ได้นะฮะ ก็ผมก็รับดูดวงนะครับก็คือมีลายมือนะครับแบบวันเดือนปีเกิดลายมือโหงวเฮ้งไพ่ยิปซีและก็เกี่ยวกับจิตใบไม้นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยเสริมดวงชะตานะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของพุทธคุณพระเครื่องนะครับตรงนี้ก็จะ คนไหนอยากจะมีพุทธคุณดีๆก็มี วัตถุมงคลก็ให้ผมตรวจเช็คได้เช่นกันนะครับตรงนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ คือคนเราเนี่ยต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนนะครับแต่ของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเขาเรียกว่ามองไม่เห็นก็ลบหลู่ไม่ได้นะครับของบางอย่างนะครับของบางอย่างแต่เราต้องเอาความจริงไว้ก่อนนะครับตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มแล้วนะครับจะเริ่มแล้วนะฮะจะเริ่มแล้ว นะครับ นะครับเดี๋ยว กลุ่มแรกเลยนะฮะกลุ่มแรกจะมีทั้งหมด3ราศีนะครับ3ราศีนะครับว่าจะหนักไปเรื่องของอะไรเด่นไปเรื่องของอะไรและควรระมัดระวังไปเรื่องของอะไรนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยนะครับ อย่าติดประมาทนะครับแล้วอย่าให้ตัวเองเนี่ยไปอยู่ในจุดที่มีความเสี่ยงเกินไป เช่นตอนนี้คุณไม่ควรลงทุนอะไรถ้าเป็นไปได้ อย่าติดประมาทและอย่าไว้ใจคนเกินไปสิ่งเด่นๆเลยก็คือการไว้ใจคนแล้วก็ติดประมาทเช่น เดี๋ยวจะมีคนมายืมตังเราต้องบอกไว้ก่อนนะครับในกลุ่มแรกนะครับกลุ่มแรกก็จะมีกลุ่ม อะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวจะบอกนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ มีกรกฎพิจิกและก็ราศีกุมนั่นเองนะครับกรกฎพิจิกและราศีกุมนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการหยิบยืมเงินของเพื่อนฝูงจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะครับหรือคุณอย่าไปให้ความหวังกับใครมากนะครับไม่เช่นนั้นคุณจะมีปัญหาได้และอีกเรื่องหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ ของต้องระวังเรื่องทรัพย์หายตอนนี้คุณอย่า ทำอะไรอย่าประมาทนะครับแล้วก็อย่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอย่าให้ตัวเองต้องรัดกุมหน่อยอย่าประมาทแล้วกันนะครับต้องระวังเรื่องทรัพย์หายนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับแต่ถ้าอยากให้ชีวิตดีขึ้นและตอนนี้มีปัญหาเยอะให้ทำทานกับสัตว์นะครับให้ทานสัตว์นะครับถ้ามีคนมายืมเงินเรา นะครับวิธีแก้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถ้าเราเป็นลักษณะเลี้ยงข้าวหรือ ให้ความช่วยเหลือในลักษณะไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนเกินไปสมมุติมีเพื่อนมายืมเงินก้อนนึงเราก็บอกว่า เราไม่อยากเสียเพื่อนสู้ว่าเรา เขาเรียกว่า เราแบ่งปันเรื่องการ รับเลี้ยงหรือเลี้ยงข้าวไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่อยากไปทวงเงินคืนประมาณนั้นนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าไม่อยากจะเสียเงินก้อนโตแต่ว่าเราเป็นลักษณะเลี้ยงและให้ความรู้สึกดีๆกับเขาจะดีกว่านะครับกลุ่มนี้และถ้าจะเสริมดวงให้เกี่ยวกับการให้ทานนะครับในกลุ่มนี้ที่ดูเบาที่สุดก็คือราศีกุมนั่นเองนะครับราศีกุมจะเบากว่าเขานะฮะ ต้องระวังเรื่องทรัพย์หายด้วยนะครับตรงนี้ในกลุ่มนี้ต้องอย่าประมาทแล้วกันนะครับต่อมานะครับกลุ่มที่2แล้วนะครับ มีราศีเมษราศีสิงห์และราศีธนูนะครับ งานตอนนี้ถ้ารู้สึกดูอึดอัดหรือดูเงียบเหงา นะครับรอคอย อีกสัก 2-3 วันก็คือปลายสัปดาห์ที่ถึงนี้เดี๋ยวคุณจะเห็นช่องทางดีๆเกิดขึ้นถ้าเกิดคนไหนตกงานอยู่ช่วงปลายสัปดาห์หรือต้นสัปดาห์หน้าคุณมีเกณฑ์จะได้งานนะครับจะมีงานเข้ามานะครับ นะฮะก็คือมีราศีเมษนะครับสิงห์และธนูแต่ถ้าเด่นที่สุดในกลุ่มนี้ก็คือราศีธนูนั่นเองนะครับขอให้คุณ จง ขยันและมุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิดเอาไว้จงเชื่อมั่นในตัวเองและทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะครับเดี๋ยวคุณจะได้งานมันจะหนักที่งานนะครับแล้วอีกเรื่องนึงเลยก็คือเรื่องของความ คาดหวังบางอย่างจะได้รับการช่วยเหลือแน่นอนนะครับถ้าคุณตอนนี้คุณเรียกร้องจะให้ใครช่วยเหลือคุณ คุณจะประสบความสำเร็จถ้าเป็นไปได้ถ้าวิธีเสริมดวงก็คือตอนนี้ถ้าเกิดคุณว่างๆถ้ามีโอกาสนะครับไปวัดแถวละแวกบ้านแต่หาวัดที่คนน้อยหน่อยนะครับ แล้วไปขอนะครับขอแล้วคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะครับบางทีอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับลองไปขอดูนะครับ เดี๋ยวคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการแต่อย่าโอเวอร์เกินนะครับเอาพอดิบพอดีนะครับในกลุ่มนี้ที่ดูโดดเด่นที่สุดก็คือราศีธนูนั่นเองนะครับ นะฮะ ผมขอผ่านไปในกลุ่มที่2นะครับ ก็คนไหนนะครับต้องการดูดวงกับผมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมทิ้งเบอร์โทรเอาไว้แล้วนะครับยังไงก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับแต่ถ้าคนไหนตามไม่ทันจริงก็ฟังย้อนหลังนะครับผม ต่อมากลุ่มที่3แล้วนะครับ กลุ่มที่3เนี่ยจะมีเรื่องโชคดีนะครับจะมีข่าวดีเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องเงินก้อนนะครับถ้าคุณเตาเนี่ยทำเรื่องกู้เงินหรือคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินอยู่คุณจะประสบความสำเร็จในกลุ่มนี้นะครับก็คือมีราศีพฤษภ นะครับ ราศีพฤษภนะครับแล้วก็ราศีตุลราศีมังกรนะครับในโดดเด่นที่สุดก็คือราศีตุลนั่นเองคุณจะได้รับการช่วยเหลือหรือจะได้รับการอุปถัมภ์หรือจะได้โชคลาภจากเพศผู้หญิงหรือจะได้เรื่องของเสน่หาอาจจะมีลาภลอยขึ้นมา และอีกเรื่องหนึ่งวาจาดีพูดจาดีจะได้ทรัพย์ เป็น2เท่าเลยทีเดียวนะครับกลุ่มนี้นะครับชุนจะมีโชคเข้ามาแน่นอนนะครับแล้วสิ่งที่โดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้ก็คือราศีตุลนะครับแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการเงินด้วยนะครับอาจจะได้เรื่องของโชคลาภได้เรื่องของเสน่หาด้วยนะครับจะได้โชคกับเพศผู้หญิงที่โตกว่าคุณนะครับ ต่อมานะครับกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายแล้วนะฮะ กลุ่มสุดท้ายเนี่ยต้องระวังเรื่องของหนี้สินที่ยังคงค้างอยู่ต้องระวังเรื่องผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับกลุ่มนี้ต้องให้เน้นๆเลยเด่นๆเลยก็คือเรื่องของหนี้สินต้องรีบเคลียร์รีบเจรจาเคลียร์ตรงนี้ให้ไปเจรจาก่อนจริงอยู่อยากจะหาเงินไม่ได้แต่เราต้องหาการคุยการเจรจาข้อตกลงก่อนเพื่อยื้อเวลากันเอาไว้นะครับเรื่องของหนี้สินจะหนักมากนะครับในกลุ่มนี้นะครับก็คือมีราศีเมถุนนะครับราศีกันและราศีมีนนะครับราศีกัน ราศีเมถุนนะครับราศีกันราศีมีนนะครับแต่ถ้าหนักที่สุดนะครับ ก็คือราศีมีนนะครับหนักที่สุดนะครับแต่ถ้าเบาที่สุดเนี่ยก็คือราศีเมถุนนะครับกลุ่มนี้นะฮะแต่ ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องพิจารณาใจเย็นๆนะครับอย่าพึ่งรีบถ้าเกิดตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องผ่อนชำระหนี้อยู่เนี่ย ต้อง ใจเย็นๆพิจารณาอย่ารีบด่วนสรุปนะครับแต่เราต้องรีบเจรจารีบต่อรองรีบ ข้อตกลงกันเผื่อจะได้ยื้อเวลากันเอาไว้นะครับแล้วปัญหาที่มีอยู่ ตอนนี้คุณอาจจะมีหลายปัญหานะครับทั้งเรื่องงานด้วยเรื่องของคดีความด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะใจเย็นๆหน่อยนะครับเดี๋ยวคุณจะได้รับการเห็นใจ นะครับแต่ไม่ได้ถึงกับขั้นว่าเขาช่วยสักทีเดียวนะครับแต่เขาจะเห็นใจเรานะครับในกลุ่มนี้นะครับแต่หนักหน่อยก็คือราศีมีนนะครับแต่เบาหน่อยก็คือราศีเมถุนแต่ส่วนราศีกันแล้วก็อยู่กลางๆนะฮะอยู่ที่การกระทำของเราด้วยที่ผ่านมาถ้าเกิดเรา กระทำในสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในเกณฑ์ที่แบบถูกต้องนะครับก็จะ เบาบางหน่อยแต่ถ้าเกิดคนไหนทำในสิ่งที่ล่าช้าอาจจะแก้ไขได้ยากนิดนึงนะครับ แล้ววิธีการเสริมดวงในกลุ่มนี้ให้พยายามสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็เรื่องของกรวดน้ำบ่อยๆนะครับกรวดน้ำหรือไม่ก็ไปแหล่งน้ำหรือไปวัดที่มีแม่น้ำให้ไปไหว้พระเสร็จปุ๊บก็ให้ไปให้อาหารปลานะครับอาจจะกลายเป็นเสริมดวงได้หรือไม่ก็เป็นลักษณะเหมือนเขาเรียกว่าเป็นการเสริมบารมีเรานะครับให้ทานสัตว์นะครับก็บางทีอาจจะสัมภเวสีอะไรต่างๆสิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะได้รับการเห็นใจนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นอาจจะหนุนนำในดวงเราได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะฮะแต่ท้ายสุดสุดท้ายเราต้องหาคู่กรณีเราต้องเจรจาหาข้อตกลงให้เกิดช่วงของเวลาให้เราจากหนักให้มันเป็นเบาลงได้นั่นเองนะครับก็ ผมก็พยากรณ์ครบทุกราศีแล้วนะครับแล้วก็ครบทุกกลุ่มแล้วถ้าเกิดคนไหนตามไม่ทันจริงๆก็ฟังย้อนหลังนะครับผมซินแสหลี่หมงนะครับก็ขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้โอกาสหน้าผมจะมาไลฟ์พยากรณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับครับสวัสดีนะครับ